สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนนะคะคนลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้นะคะก็ถือว่าก็ยังเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีเช่นกันนะคะ เรามาดูดาวย้ายกันก่อนจะมีดาวศุกร์เนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่3ธันวาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่4ธันวาคมและดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่4เช่นกัน ส่วนดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่16นะคะ ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ เมื่อวันที่25เนี่ยนะคะแล้วดาวพุธย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีมังกรวันที่26ธันวาคมเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะคนราศีมีนเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่บางทีเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยปลอดโปร่งมากเนี่ยนะคะเพราะดาวตนุรักษ์อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีกระแสดาวที่ดีก็คือจะมีดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็จะเข้าไปสู่ในภพลาภะแล้วนะคะถึงแม้จะกุมดาวเสาร์นะคะซึ่งเป็นเส้นศัตรูอยู่แต่อย่างไรก็ดีกระแสถึงดาวศุกร์เนี่ยก็จะส่งผลถึงลัคนาได้ด้วยนะคะก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะมีโชคมีลาภมี อะไรที่คิดหวังและทำอะไรและเกิดความสำเร็จเนี่ยนะคะก็จะมีเข้ามาสู่เจ้าชะตาได้อยู่เนี่ยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีการเดินทางเนี่ยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ ใช้จ่ายเงินนะคะใช้จ่ายเงินเนี่ยไปกับ สิ่ง ที่เกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับตรงจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูเนี่ยนะคะบริหารการเงินให้ดีๆนะคะการจ่ายเงินการใช้เงินเนี่ยนะคะบางทีเราก็อยากจะออกไปท่องเที่ยวไปเดินทางไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ต้องเสียเงินเสียทองใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควรหรือไม่ก็อาจจะใช้จ่ายเงินไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับการที่เราซื้อของที่เรา มีความพึงพอใจมานานนะคะแล้วก็อาจจะตัดสินใจซื้อนะในช่วงนั้นก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะถึงแม้คุณจะอาจจะยังไม่ได้ปลอดโปร่งอะไรมากแต่เรื่องความสำเร็จความคิดความ ทำอะไรที่มุ่งหวังที่ได้เนี่ยมันก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าเราจะเห็นว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรนะคะแล้วก็มาจากภพกระดุมพระแล้วก็อยู่ในเรือนสุภะนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะเงินทองคุณก็ยังจะหา มาได้ดีด้วยนะคะอาจจะหาเงินทางไกลได้ดีหาเงินทางออนไลน์ได้ดีอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าหาเงินจากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติเนี่ยก็เป็นถือว่า เป็น ช่องทางที่สร้างรายได้ให้กับคนลัคนาราศีมีนได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นจังหวะชีวิตที่ คุณ น่าจะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะถ้าดูเนี่ยให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้านบ้างนะคะบางทีการทำบุญของคุณเนี่ยคุณอาจจะลืมไปนะคะที่ว่าเราจะ อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้างนะคะอันนี้น่าจะดีนะคะอาจจะได้ไป ดูไป มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีของขลังเครื่องรางอะไรไว้ในบ้านนะคะแล้วเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่บางทีอยู่ไม่ค่อยติดบ้านอยากออกบ้านด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนหน่อยก็ดีนะคะปรับเปลี่ยนที่นอนบ้างปรับเปลี่ยนห้องบ้างจัดบ้านบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ ชีวิตโอเคขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็มองเห็นได้อีกว่า สำหรับคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะก็จะเป็น ช่วงเวลาที่เขาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเขาอาจจะแบบ เหมือน มีปัญหาส่วนตัวของเขานะคะเราก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจก็แล้วกันนะคะแล้วก็อาจจะได้ช่วยดูแลอาจจะ ต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะบางทีคนใกล้ชิดเรา ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเช่นกันนะคะอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ แล้วก็มองเห็นอีกว่า สิ่งที่คุณ ต้องระวังก็คือเป็นช่วงจังหวะที่คุณเวลาทำอะไรเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีดวงที่เหมือนค่อนข้างจะมีความสำเร็จสูงแต่ต้องระมัดระวัง ให้รอบคอบนะคะเพราะว่า ลักษณะคือดวงเราอาจจะไม่ได้เกื้อหนุนในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเราก็เหมือนจะขอความช่วยเหลือหรือขอ ความอุปถัมภ์จากใครเนี่ยบางทีมันก็ยากนะคะเพราะฉะนั้น ต้องเป็นจังหวะชีวิตที่เราต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตมากหน่อยนะคะแล้วก็ชีวิตก็จะได้ไม่มีอุปสรรคนะคะ ถือว่า เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็ ไม่ได้ มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสมหวังโชคดีนะคะแล้วก็มีสติในการดำรงชีวิตเยอะๆนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะเพื่อที่ชีวิตเราจะได้มีอุปสรรคน้อยลงนะคะขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดจากโรคระบาดนะคะและโชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ